สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ที่นี่วัดท่าไม้นะครับ วัดท่าไม้ตั้งอยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูอุโบสถนะครับ อุโบสถวัดท่าไม้เป็นอุโบสถที่มีความสวยงาม วิจิตรการตามากๆเลยนะครับ เพื่อนๆดูเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ เพื่อนๆ ข้างในตรงกลางนะครับ ตรงกลางอุโบสถก็จะประดิษฐานองค์หลวงพ่อรุ่ง ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ อาอยู่ตรงกลางอุโบสถเลยนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นองค์พระประธานนะครับ แล้วก็จะมีองค์พระนอนองค์ใหญ่นะครับ เพื่อนๆเข้ามากราบไหว้ขอพรได้นะครับ แล้วก็มานั่งพักมานั่งสงบจิตสงบใจอยู่ในอุโบสถหลังนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ภายในก็จะสวยงามมากๆนะครับ ภายในก็จะเป็นโทนสีทองแล้วก็ตัดสลับกับสีดำนะครับ เพื่อนๆ ซึ่งเป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ วิจิตรการตามากๆเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆแวะมานะครับ แวะมาชมแวะมาเที่ยวนะครับ แล้วก็มาทำบุญที่วัดท่าไม้นะครับ ภายในสวยงามนะครับ นี่ภายในอุโบสถนะครับ เป็นอุโบสถที่มีความงดงามมากๆนะครับ เพื่อนๆ ภายในก็จะประดับประดาด้วยเครื่องทองต่างๆนะครับ ดูแล้วสวยงามมากนะครับ ผมเคยมาที่นี่แล้วประมาณสามครั้งนะครับ แต่ว่าก็ ไม่เคยเบื่อนะครับ มามาดูตลอดแล้วก็มาเยี่ยมชมมากราบไหว้มาขอพรที่ วัด ที่อุโบสถหลังนี้ประจำนะครับ ก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แนะนำนะครับถ้าใครที่อยู่ใกล้ๆบริเวณที่ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ อำเภอใกล้เคียงก็แวะมากราบไหว้พระขอพรที่อุโบสถวัดวัดท่าไม้นะครับ เปิดทุกวันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ส่วนมากก็จะมีคนในช่วงวันหยุดยาวก็เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ